เห็นเราแบบแซบแซบตัดตัดตาชอย่างเงี้ยเราเจอความรักเหี้ยๆไหม
ก็มีเราก็
แล้วเราเหี้ยใส่เขาไหม
ใช่ใช่ด้วยความที่เราไม่ใช่คนดี
ไม่ใช่
เราก็อาจจะไม่ได้เซิร์ฟความรักที่ดีเท่าไหร่นัก
การที่จะเถียงกูก็แบบก็ใช่
ใช่เขาเป็นเพื่อนของ Rapper อ่ะสืบสืบสืบหนูเชื่อว่าเขาเจอหนูใน YouTube
ก็ดูตลอด
เขาว่าเขาไม่สมัคร YouTube Premium หรอก
ชอบเนี้ย
เขาเป็นความไม่เข้าใจเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบไม่รู้เป็นโรคเหี้ยอะไรนะแม่เขาชอบทะเลาะกับหนูก่อนหนูแบบมีงานสำคัญเช่นขึ้นคอนเสิร์ต
อืม อืม ชอบสร้างเรื่องในวันที่กูจะต้องมีใช้สมองในการทำงานอย่างอื่น
เยอะเยอะ มากๆอ่ะ
เออเออ
เขาอ่ะไปเจอรูปนึงในโทรศัพท์หนูคือรูปน้องผู้หญิงคนนั้นอ่ะที่หนูชอบเขาแล้วน้องเขาไม่ชอบหนูที่หนูจัง
อืม เออเออเออ เออที่เขาคิดว่าเราไม่จริงจังกับเขาอืม
ใช่ ใช่แล้วหนูก็เจอแล้วแบบเป็น feel หนูส่งให้เพื่อนแล้วหนูก็บอกว่าแบบโอ้ยน่ารักมากมึงใจกูไม่ไหวอะไรเงี้ยมันก็ไปเห็นในโทรศัพท์
อืม เดี๋ยวนะกับผู้หญิงเลยเหรอ
แม่ตอนนั้นหนูก็งงอยู่นั่นแหละ โทรไปก็ไม่รับไลน์ไปก็ไม่ตอบทุกอย่างแล้วพี่
อืม
stage น้องมิลเดี๋ยวเตรียมตัวเลยนะคะเดี๋ยวขึ้นเวทีก็เลยแบบต้องตัดทุกอย่างเพื่อที่จะวางไว้แล้วก็แบบไปขึ้น
เออ อืม ไปทำงานก่อน
เวทีก่อนไปทำงานก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็เสร็จแล้วเย็นวันนั้นก็มาทะเลาะกันโทรคุยกัน
เออ เออ
แล้วหนูก็ด่ามึงเป็นเหี้ยอะไรเอ่ยเป็นเหี้ยอะไรมึงก็บอกกูเนาะกูไม่ใช่พระพุทธเจ้าเนาะที่ตรัสรู้ได้ด้วยองค์เองเป็นเหี้ยอะไรก็บอกค่ะรับรู้ไม่ได้ด้วยเองค่ะ
เป็นกูเลยกูจะคิดอันแรกเลยกูบล็อกมันแล้วก็จบแล้ว
<laughs>
เพื่อนๆจ๋าดูคลิปนี้จบแล้วนะจะฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยแล้วดูคลิปอื่นได้ที่นี่จ้า